มันนางควายค่ะ หูปากค่ะ
ว้า ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยพี่แก้วขับรถก่อนจะถึงอะเมื่อด่าหมื่นแล้วเนี่ย
มามาเดี๋ยวพี่กางร่มให้
โอ้ไม่ต้องพี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จมไหลอะขับรถไม่ถึง2 ชั่วโมงก็บ่นเยอะ
ก็เมื่อยเด้
เฮ้ยไป พาเที่ยวแล้วก็ยังยาก
โอ้พี่แก้วเร็วๆหน่อยสายแล้วอะ
อยากเที่ยวกับพามาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ยากเนาะสมหญิงเอ้ยคุณน่ะย่างกันเร็วขาตั้งแต่แห้งสันรอด้วย ขับรถก็บ่นมาถึงก็บ่นที่ยังไม่พาเที่ยวแล้วสมหญิง
แก้วจัดการซิ
จัดการเลย
มากอ่ะ
ใครพูดเยอะไหมพี่แก้วใครพูดเยอะ
ทั้งคู่ค่ะ
แล้วบอกไม่ได้หลังไหนอ่ะ
นี่ไงก็หลังนี่แหละบ้านแม่ทิพย์เนี่ยเข้าไปแดดก็ไม่เห็นร้อนเลยกลางทำไมร่มน่ะ
ผิวฉันนี่นะแค่โดนลมแล้วก็โดนแดดนิดหนึ่งก็มันก็เสียแล้วนะไม่เหมือนเธอเลยอ่ะมันนางควายค่ะ
คือ
อุ้ยพี่จ๋า
อย่าง
อย่าง
รถจักรยานไฟฟ้า
ว่ามันเซนเลงคนฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ว่ามันเซนเลงเหรอเฮ้ย
อย่างอะไร
นี่ครั้งแรกที่ชีวิตเธอนี่แหละเลือกมาที่ดีที่สุดครั้งที่แล้วพาฉันไปอยู่ที่รถบ้านหัวฉันนะมันชนกำแพงตลอด
ก็เธอยาวไง
อะไรนะ
ความผิดที่เธอยาว
ควายผิดที่ช่าง
ควายผิด
ควาย
เหมาะสมกับเธอไง
ไม่ต้องพูดไม่ได้ถามเธอถอย
บอกยังกับบันไดดอก
พูดอันนี้อะไรอ่ะ
สมหญิงแค่แก้วน้ำตื่นเต้นอะไรสมหญิงอะ
ขา
ไม่เห็นมีน้ำแข็งเลยอ่ะ
น้ำแข็งอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยากพี่แก้วอีกแล้ว
ขอแก้วหน่อยค่ะ
คุณ พี่แก้วเพื่อนสาวเธอนะเธอใช้พี่แก้วไม่ได้นะสมหญิงอะ
น้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาลไปดู สมหญิงมาหอดที่พักเธอก็ต้องเอากระเป๋าเข้าไปในห้องก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้ถามอยู่ซื่อๆถ้าไม่อยากเจ็บตัวค่ะภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าหูปากค่ะไปอากาศดีแท้
บรรยากาศดีแท้มากว่าสมหญิงอะอย่างอะนั่น
อาบน้ำ
จะอาบน้ำ ไม่ใช่อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์บรรยากาศดีว่าสมหญิง
บรรยากาศดีมากดูสิเป็นบ้านไผ่บ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่บ้านไผ่ไม่ใช่บ้านไผ่บ้านอะคันนี้เขาเรียกบ้านไผ่ไม่ใช่
ดูสิดูสิมีเป็ดด้วย
ไหน
มีหางด้วยดูสิ
มีอะไรนะ
มีหาง
ห่าน
มีห่าน
ใจสุดสมหญิงไปอ้อมทีบอโลด เออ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  เฮ้ยหนักคักเลย
เอาเข้าห้องหรือยัง
กำลังจะเข้าค่ะ
พี่ตายรู้สึกว่าหิวข้าวมากเลยอ่ะ
โอ้ยสมหญิงกับหอก็กินมากก็จะสิอยากกินอะไรเถอะ
แต่นี่หิวข้าวมากเลยบนท้องร้องน้ำหยอกจะทำงานไง
อะไรทำงานนะ
น้ำหยอกจะทำงานไง
อยากกินยังวันนี้
อยากกินส้มตำแซ่บๆนะ
อยากกินส้มตำแซ่บๆ
อีหลีดิ
มีบ่นอตำบักฮุงสมหญิงเอ้ย
ไปหาคุณป้าก่อนคุณป้าขาขอกินส้มตำแน่ค่ะ
สมหญิงขาดส้มตำไม่ได้เลย
อีหลีดิ
ไปหาคุณป้าไป
ฉันก็อยากจะไปหาคุณป้าบอกว่าคุณป้าขาฉันคอยหิวข้าวเด้คุณป้ามีอะไรให้กินป้าคุณป้าขาคุณป้าสมหญิงหิวข้าวเด้คุณน้ำยองคุณที่ใจทำงานนิดๆนะไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าทั้งวันเราต้องทำงานเราก็ขับรถมาใช่ไหมเราก็ตื่นในเช้าอะเราก็ทำงานบ้านเราก็เก็บบ้านเสร็จเราก็เก็บโอ้โหกวาดบ้านเสร็จนิดนึงก บ้านเสร็จแล้วก็โอ้โหเก็บกระเป๋ามาก็พี่ตุ๊กตาเนาะเราก็ขับรถมา2 ชั่วโมงถึงที่นู่นยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็นอนนั่งอาบน้ำแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นแล้วก็โอ้โหมันเดินเมาเมื่อยได้อยากกินข้าวก็น้ำหยอดทำงานหิวข้าวหลายหลายไม่รู้จะกินอะไรก็เราก็รู้สึกว่าอยากจะกินส้มตำกินส้มตำก็มันก็ชอบนะมันก็แซ่บแต่นอกนั้นก็ใส่ผงชูรสโอ้โหก็แซ่บแค่เนาะ แล้วก็จะไปหาคุณป้าว่าคุณป้าค่ะอยากจะกินส้มตำมาแซ่บๆป้ามีเครื่องปรุงเครื่องอะไรไหมเดี๋ยวเราให้จุ่มนี้ก็ทำกับข้าวก่อนเนี่ยไปกินข้าวเนาะคิดว่าไง
บอกจบยัง
เออคิดว่าไง
อ๋อสั้นๆแค่ไปหาคุณป้าแล้วก็ถามคุณป้าหนูอยากกินส้มตำมีเครื่องตำส้มตำไหม
เออ
แค่นี้
เออ
ไป สุยิงเมื่อกี้คุณลุงเขาว่าไงมั่ง
คุณลุงบอกว่าเวลาที่จะสตาร์ทบีบค่อยๆไง
ค่อยให้บิดค่อยๆเหรอเอาลองค่อยๆเธอไปก่อนไป ว้า ค่อยๆค่อยๆ โอ้บรรยากาศสวยงามเนาะ ว้า ทานัง สมหญิงไม่อายคนเหรอ
ไม่อายคนเยอะแยะ เจ้าเป็นอีหยังนี่เนี่ยหยุดก็หยุดไปก็ไปก็ไม่ยอมไม่รอด้วยอีหยังคุยกับเขาเป็นนิดนึง
ถามทางเหรอ
ทำทาง เอาขี้
สมหญิงทำไมนั่งท่านั้นอ่ะสมหญิงเมื่อกี้ลุกแบบนั้นทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ฉันยืนใช่ไหม
เออ
นางไข่ติดเบาะ มันร้อนไง
เออเลี้ยวซ้ายนะสมหญิงอย่าดื้อเฮ็ดดีๆคนข้างหน้าก็เห็นไข่เธอ เนี่ยเห็นไหมพี่แก้วขับรถเร็วไงตุ๊กตาบอกให้ขับช้าๆนะสมหญิงมันหลงไงมานี่ อุ้ย
มา
ขับช้ามาก
ลงทางค่ะ
หลงไปไหนมา
ไปไหนก็ได้โตแล้วค่ะ สวัสดีจ้าคุณป้าโตพอง
สวัสดีค่ะคุณจะกินอะไรคะ
อยากกินส้มตำจ้า
ให้ดอกทองตามให้ไหมคะ
ไม่ค่ะตามเองค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวป้าดอกทองจัดให้นะคะ
ได้จ้ะป้าดอกทอง เดี๋ยวคุณป้าคะทำไมตั้งชื่อป้าดอกทอง
พี่แพรวตั้งให้ค่ะ
เออพี่แพรวเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ใจดีจังค่ะพี่แก้ว พาไปเล่นหน่อยนะ
พี่จะเอาเล่นอันนู้นหรืออันนี้
ได้
โอ้ยสมหญิงเธอกับบ่แม่นเด็กหน่อยเธอก็สิไปเล่นปานเด็กหน่อยแล้วเถอะมันสิกินดากเธอเด้สมหญิงอะ
โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ สองสัก สองสัก
โอ้ โอ้
โอ้ เดี๋ยว โอ้ยสิขาดเลย
ไม่ใช่พี่แก้วขาสั้นนะเธอต้องเอาขาขึ้นสมหญิงอะ
ก็เท่าเดิมอะ
ไม่ใช่เธอเอาขาขึ้น
โหพี่ตาทีเนี้ยเลิศมากเลยอ่ะทีนี้ก็สวยจริงๆนะอันนี้ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ก็คือบ้านสวนธรรมชาติอยุธยาที่พักของที่นี่เขาเป็นแบบกระโจมติดแอร์แต่ละหลังนั้นมีความเป็นส่วนตัวมากในที่พักก็จัดไว้แบบสวยงามสะอาดสะอ้านมองไปทางไหนก็มีแต่น้ำมีแต่ต้นไม้สีเขียวธรรมชาติสบายตาสบายใจมากห้องพักของสมหญิงวันนี้นะก็เลิศเลอ perfect มากเลยเพราะว่ามีอ่างจากุชี่ให้เธอด้วยขี่จักรยานเล่นไปดูเป็ดดูไก่ดูห่านไปอุ้ยสบายใจมากลานหมูกระทะเขานะก็ใหญ่โตโอ่โถงมากนะเธอบุฟเฟ่ของที่นี่เขาเปิดให้บริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของกินก็มีมากมายเลยเครื่องดื่มมีฟองก็ฟรีนะจ๊ะตื่นเช้ามาถ้าไม่อยากกินอาหารเช้าที่เขาเตรียมไว้เธอก็สามารถเนี่ยไปเก็บไข่ไก่จากแม่ไก่มาทำกับข้าวไว้เองเลยมันเลิศมากนะเธอ
นะ นะ โอ้ย หิวข้าว
หิวเขา น้องไปทำงาน
ไข่เจียวกระเทียมเขามีแต่ไข่เจียวหมูสับอันนี้ไข่เจียวกระเทียม
แล้วไอ้หลีมันก็แสบเนาะ
อันนี้สมาชิกใหม่ ของบ้านสวนธรรมชาติ
น้องโซดา
น้องโซดามาเที่ยวบ้านสวนธรรมชาติได้ของขวัญด้วยได้ความสุขด้วยตรงไอ้ที่ขับจักรยานไฟฟ้าน่ะสวยเนาะที่ยาวเลย
ดีใจมาก สวยมากใช่
ถ้าใส่พริกน้อยอีกนิดนึงจะอร่อยไหม
อันนี้สูตรสมหญิงเด้อมันไม่ต้องขยายไง
โอเคโอเค
เข้าใจปะ
โอเค
ถ้าเธอจะทำได้ก็ทำที่บ้านเธอสิ ก็ไม่เห็นทำเลยสักที
นี่ปากลาย
อะไรนะ
กินข้าวอิ่มแล้วปากลาย
แต่ไม่เห็นทำสักทีแล้วจริงๆอ่ะไม่ได้ยายทาเป็นคนทำกับข้าวอ่ะ
บ้านสวนธรรมชาติอยุธยา